โอ้ อาจารย์ เป็นไรไหม
โอ้ สวัสดีไอ้หนู แกน่ะไอ้เด็กเวร
เออ
พุ่งเข้ามาจะจัดการฉันจะดูพลังศักยภาพตัวเองด้วย
แกโดนนี่เข้าไปหน่อย
ว่าตัวเองแข็งแกร่งพอหรือเปล่า
เจ็บปะล่ะ ไม่น่าเลย
ฮะนั่นมันอะไรนะ
โอ้ สวัสดี
โอ้สวัสดีแกหลายคน
ดีตัวฉันนี่เลย
ได้เจอกันอีกแล้ว
ต่อสู้กันไหม
คนนึงมันไปไหนวะน่ะ
ฉันเนี่ยร
เพราะฉะนั้น
เลยเพราะว่ามันไม่โจมตีฉันสักที เออ
กระจอกโดดโดดโดนใส่
ตัวชิวเลย
ตัวซะหน่อยเจ็บบ้า
ฉันอยู่นี่เว้ย
อะไรนะ
ยากมากเลยแหละไอ้เจ้า
ไอ้จ่าดูไฟ
ไอ้
เด็ก
ยักษ์
นายอาจจะไม่รู้ว่าฉันมีหมัดงั้นถึงคราวต้องการอาณาเขตเราจะรอดกันเพราะเราส่งซ่อนมันเรายังโอเคพวกเรายังรอดมาได้
รอดเลยต่อสู้
ต่อสู้กันไหม